สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ไอ้ก็ได้พาคุณผู้ชมมาที่ยอดดอยอันสูงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะนั่นก็คือยอดดอยสุเทพนั่นเองค่ะที่แห่งนี้ล่ะค่ะเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ที่รู้จักกันไปทั่วโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาถึงเมืองเชียงใหม่แล้วยังไม่ได้ขึ้นมาถึงพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ก็ถือว่ายังไม่มาถึงเชียงใหม่ที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกราบนมัสการพระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นการทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะคะเพื่อชีวิตจะได้รุ่งโรจน์สุขแสงสว่างนะคะทำอะไรก็ปลอดโปร่งเห็นทางสว่างไปหมดเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะที่พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนนะคะมากราบไหว้นมัสการเพื่อความเป็นสิริมงคลรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะมีการจุดธูปเทียนบูชานะแล้วก็ณในวันนี้ก็ยังมีมาทำพิธีกรรมนะคะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะถือว่าเป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาส่วนหนึ่งทีเดียวค่ะแล้วก็ยังมีการถวายการห่มผ้าพระเจดีย์รอบๆพระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยค่ะ รอบองค์พระธาตุดอยสุเทพนะคะก็ยังมีพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะรายล้อมรอบองค์พระธาตุเลยนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะแล้วก็ทั้งนี้ก็ยังมีทั้งสองวิหารเลยนะคะมีพระพุทธโคดมอันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะคะก็ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1916 ในสมัยพญากือนานะคะซึ่งในสมัยของพญากือนานั้นถือว่าเป็นยุคทองของล้านนาทีเดียวค่ะพระองค์ได้อาราธนาพระสุมนเถระนะคะแล้วก็ได้ อัญเชิญพระบรมธาตุจากเมืองปางจามาด้วยนะคะก็เลยมาประดิษฐานณสถานที่ตรงนี้แต่ว่าเกิดปาฏิหาริย์ค่ะก่อนที่จะเจอสถานที่แห่งนี้นะคะ พระบรมธาตุก็ได้แสดงปาฏิหาริย์โดยแยกเป็นสององค์นะคะองค์หนึ่งได้ประดิษฐานที่วัดบุพารามแต่ว่าอีกองค์พระจากือนาก็ยังหนักใจว่าเอ๊ะจะหาที่ประดิษฐานที่ไหนดีที่จะเป็นการเหมาะสมสำหรับพระบรมธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เลยตั้งจิตอธิษฐานอยู่ที่ช้างมงคลค่ะนะคะแล้วก็ช้างมงคลนั้นก็จะเป็นการเสี่ยงทายว่าสถานที่แห่งใดที่จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุปรากฏว่าช้างมงคลก็ได้เดินขึ้นมาบนยอดดอยสุเทพแห่งนี้ เดินมาถึงแล้วร้อง3ครั้งแล้วก็เดินวนทักษิณาวัตรนะคะหลังจากนั้นที่เดินทักษิณาวัตรเรียบร้อยแล้วช้างก็ล้มตายลงค่ะณในสถานที่แห่งนี้ พระองค์ก็เลยตัดสินใจว่าสถานที่แห่งนี้แหละเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ที่พระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับพระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะภายในพระธาตุนั้นก็ได้เป็นที่ประดิษฐานสำหรับพระบรมสารีริกในส่วนของมัทลุงคังธาตุนั่นก็คือในส่วนของเยื่อหุ้มมันสมองของพระพุทธองค์นะคะซึ่งนับว่าเป็นส่วนที่สำคัญทีเดียวค่ะแล้วก็ยังได้บรรจุพระเกศาธาตุของพระองค์ท่านไว้อีกด้วยสำหรับพระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ สำหรับพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะคะก็มีทั้งพุทธศาสนิกชนนะคะชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศนักท่องเที่ยวโอ้โหหลั่งไหลมากราบไหว้นมัสการกันเยอะแยะทีเดียวค่ะแล้วก็พระธาตุดอยสุเทพนะคะยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของท่านที่เกิดในปีมะแมอีกด้วยนะคะใครที่มากราบไหว้นะคะก็จะขอพรขอให้มีสติปัญญาที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะและสำหรับท่านที่เกิดในปีมะแมแล้วก็เป็นปีชงค่ะก็สามารถที่จะมากราบไหว้บูชาขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากอุปสรรคปัญหาคิดอะไรสมความปรารถนาและทุกๆท่านที่มากราบไหว้ขอพรนะคะสำหรับองค์สุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้มีสติปัญญาที่ดีคิดอะไรสมความปรารถนาประสบความสำเร็จทุกประการค่ะสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์อ้ายก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขโชคดีนะคะคิดอะไรสมความปรารถนา ทุกๆประการสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ